รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบอม
สวัสดีครับพี่เผย
อีกหนึ่งปีแล้วนะคะ กับงาน Motor Expo ค่ะ
แน่นอน
ปี 2022
ซึ่งต้อง
ปีนี้งานจัดใหญ่นะ
แล้วปีนี้ต้องบอกว่าเป็นความตื่นเต้นรถยนต์ไฟฟ้า
ใช
คนเริ่มส่นใจแล้วก็ผู้ผลิตหลายแบรนด์มาในงานนี้ด้วยครับพี่เผย
ใช่ ราคาก็น่าสนใจ
แน่นอน ไปอยากดูแล้วครับ
ไป มาที่บูธของ Isuzu กันบ้างนะคะ โดดเด่นเนี่ย2คันอยู่บนเวทีแล้วค่ะ ก็คือ Mu X แล้วก็ V-Cross ใหม่ ใหม่แบบดูแล้วดูซิ่งมากยิ่งขึ้น เอาเริ่มที่ Mu X ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับก็คือตัว MU-X นะครับก็จริงๆแล้วมันเป็นรุ่นใหม่ที่เราทำมานะครับก็คืออย่างแรกคือสีใหม่ละ สีที่ไม่เคยมีมาก่อนสีน้ำเงินนะครับดูหรูหราดูสปอร์ตมากขึ้นนะฮะที่สองคือล้อแม็กลายใหม่ครับนะฮะ
ค่ะ อืม อ
C20 นี่เหมือนเดิมแบบว่าลายนี่ดูสปอร์ตมากขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งต่างๆ
ืม
ก็จะเป็นสีเข้มนะฮะดูคมขลังดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เราอยากจะโปรโมทคือตัวฟังก์ชันตัวเนี้ยฟังก์ชันตัว
ค่ะ
tailgate ครับ Smart Tailgate ตัวเนี้ยคือวิธีการเปิดปกติทั่วไปก็ต้องแบบมีการคลิกใช่ไหมฮะ เอาเท้าแหย่ใต้
ใช่ใช่
แต่อันนี้คือตัวนี้แค่เป็น step sensor ครับ แค่เดินเข้า เดินออก
อ๋อ ไม่ต้องไปแบบ
ประตูเปิดไม่ต้อง
อ่า <laughs> ไปควานหาอะไร
ไปควานหาใช่ใช่อันนี้คือแค่
อืม
เดินเข้า เดินออก
เดินออก
มันก็จะเปิดให้หรือแล้วก็เดินเข้าเดินออกปิดให้ด้วย
เปิดให้เอง ค่ะ อ่าโอเค
อันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าเราทำมาสำหรับตัว MU-X โดยเฉพาะเลยครับตัวนี้ครับ
ค่ะ อ่ะ V Cross กันบ้างค่ะ
ตัว V-Cross นะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถปิกอัพที่เรามีการเสริมความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ก็คือตัวระบบ ADAS นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เราติดตั้งตัวกล้องมองหน้านะครับที่เป็นกล้องคู่นะครับก็ว่าเป็นปิกอัพรายแรกรายเดียวที่เราติดตั้งตัวกล้องคู่นะครับก็คือตัวนี้ก็คือมีระบบ ADAS ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว forward collision warning ก็คือการเตือนก่อนการชน
อ
ระบบเบรืกฉุกเฉิน
ม
ระบบcruise control แบบ adaptive นะฮะก็คือจัดเต็มให้สำหรับตัวนี้เลย ก็คือทำให้รถคันนี้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม
ทีนี้เรื่องของโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ
อือฮึ
Isuzu เนี่ย มีอะไรดีๆคะ
ก็จริงๆ เราทราบว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยมีความต้องการหลากหลายนะครับเพราะอย่างที่เดิมคือเราก็สามารถที่จะพูดง่ายๆคือเรามีโปรโมชั่นที่สามารถเลือกได้ละกันพูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ใครอยากได้แบบดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกมาคุยกันนะครับเรามีหลายแบบให้เลือกเลย
อืม
ใครอยากได้แบบไหนมาคุยกัน แล้วก็จะเรียกว่าตอบสนองความต้องการลูกค้าได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเชิญได้นะคะกับ Isuzu ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
มาที่บูธของ Toyota กันนะคะ สิ่งที่ดูแล้วดึงดูดมากเลยก็คือตัวอักษรว่า GR ฟังดูแล้วน่าขับมากเลย แล้วในแง่ของราคาล่ะคะบอม
ก็ถือว่าสูงอยู่นะพี่เผย
ถ้างั้นขอใช้โปรแกรมคินโตะได้ไหมคะ
นี่เป็นทางออกที่ดีนะครับสำหรับ คนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์โตโยต้าเนี่ยเขามีโปรแกรมที่เรียกว่าคินโตะนะครับทำให้เราเป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นใครที่มาในบูธโตโยต้าเนี่ยแล้วอยากจะมีรถโตโยต้าไว้ใช้งาน อย่าลืมถามถึงโปรแกรมคินโตะด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ในปีนี้ก็เป็นโอกาสครบรอบ 60 ปีของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับ เราก็มีการนำสินค้าหลากหลายนะครับมาจัดแสดงในงานMotor Expo ปีนี้นะครับ โดยรถไฮไลท์ของเราเนี่ยก็เริ่มจากตัวด้านขวามือของผมนะครับ เป็นตัว bZ4X นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้า คันแรกนะครับของ Toyota นะครับที่แนะนำสู่ตลาดในประเทศไทยนะครับ ส่วนคันที่2นะครับก็อยู่บน stage นะครับเป็นตัว GR Corolla นะครับ ซึ่งก็ได้เอามาจัดแสดงนะครับที่นี่นะครับมาเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าในประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสยลโฉมตัว GR Corolla นะครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นตัว Yaris Ativ นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรามียอดจองมากกว่า 45,000 คันนะครับ ครับผมก็นอกจากนั้นนะครับอาจจะขอฝากอีกนิดนึงนะครับ ในงานมหกรรม Motor Expo นะครับคือเนื่องจากจัดงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แต่เราก็เข้าใจว่าลูกค้าที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคเนี่ยก็คงอยากจะมีโอกาสได้สัมผัส หรือได้รับข้อมูลข่าวสารเช่นเดียวกันนะครับ ในบูธเนี่ยเราก็จะมีการจัดไลฟ์ทุกวันนะครับ จากผู้แทนจำหน่ายของ Toyota ทุกวันนะครับ เพื่อเราพยายามจะส่งผ่านข้อมูลเนี่ยไปให้กับลูกค้าที่มีอยู่ทั่วประเทศของเรานะครับ ได้มีโอกาสรับทราบข้อมูลสินค้าของเราทุกรุ่นทุกคันนะครับ
ขออนุญาตเรียนว่าบริการคินโตะของ Toyota Leasing Thailand ของเรานะคะ ตอบโจทย์ Event Theme คราวนี้ด้วย อย่าง Event Theme ของงาน Motor Expo คราวนี้คือ It's time to come touch the futures ได้เวลาสัมผัสอนาคตนะคะ Toyota Theme ของเราก็คือ Drive to the future together with Toyota Lead of XEV นะคะ Toyota เราเป็นผู้นำยานยนต์ พร้อมร่วมขับเคลื่อนอนาคตเพื่อโลกอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมานะคะทางคินโตะของเราได้มีการขยายธุรกิจหลากหลายรูปแบบ เพื่อเพิ่มทางเลือกใหม่ๆ สู่เป้าหมาย Happy Mobility as a Service ที่ตอบโจทย์ โลกยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ที่จริงเป้าหมายทางธุรกิจของคินโตะของเราเนี่ยเราจะเน้นตอบโจทย์ลูกค้าให้ครบ ทุกๆ กลุ่มเป้าหมายเนาะทุกไลฟ์สไตล์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันและในอนาคต ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแวะบูธคินโตะของพวกเราได้ จะมีน้องๆนะคะคอยแนะนำรายละเอียด ให้คำปรึกษาทุกเรื่องพร้อมช่วยสมัครบริการด้วย ซึ่งที่สำคัญท่านจะได้รับส่วนลดโปรโมชั่นมากมายเลย เพราะปีนี้ Toyota 60 ปีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
มาที่บูธของ Mitsubishi Motors นะคะเราก็จะเห็นรถ 2 คันบนเวที ซึ่งคันนี้มากับฝุ่นเลย อีกคันหนึ่งเนี่ยก็มาแบบนิ้งเลย ทางฝุ่นทางเรียบเนี่ยเอาหมดเลยก็คือเน้นการแข่งขันใช่ไหมคะ
ครับ ก็เราอยากจะหลังจากที่เราหายจากการแข่งขันในภาคสนามไป
ค่ะ
13 ปี ปีนี้เรากลับมานะครับ ที่เห็นจอดอยู่นี้ก็คือเราเพิ่งกลับจาก Asia Cross Country นะครับ
อ่า
ไทยกัมพูชานะครับ แล้วรถคันนี้เนี่ยขับโดยคนไทยนะครับ คุณชัยพรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถที่ประกอบในเมืองไทยรถมาตรฐานนะครับ เพียงแต่ว่าเราไปติดตั้งอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เพิ่มเติมเล็กน้อยตามกฎการแข่งขันนะครับ แล้วก็ลดน้ำหนักตัวลดลง อยากจะบอกว่ารถมาตรฐานสามารถไปแข่งแล้วได้แชมป์ คำว่าแชมป์เนี่ยไม่ได้บอกว่ารถ
อืม
แข่งไม่กี่คันนะครับ ทุกยี่ห้อเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เราก็เข้าเป็นที่1นะครับ เราเข้าที่ 1ที่
อ๋อ
5 เรามี 2 คันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมในฐานะมิตซูบิชิแล้วก็แฟนของแรลลี่ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
Ralliart เนี่ยก็กลับมาอย่างสมภาคภูมิมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เรามิตซูบิชิเองจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับ รถทีมแข่งนะครับก็คือ TANT นะครับ Sport เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้เขา
ค่ะ ค่ะ
ที่จะไปลงทางเรียบอันคันนี้จะลงปีหน้านะครับอันนี้เพิ่งปีนี้เพิ่งเสร็จอันปีหน้าเร็วๆนี้เราจะทำให้เห็นว่ารถมาตรฐานของเราเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
ทั้งสมบุกสมบันหรือทางเรียบเราก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ครับ
อืม
ในเดินที่เข้ามาบูธของเราเราจะมี 3 โซนโซนมอเตอร์สปอร์ตซึ่งจะไฮไลท์มาจากตัวนี้แล้วก็
ค่ะ
โซนที่เป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์นี่ก็พูดถึงการท่องเที่ยวนะครับก็จะเห็น Xpander จอดอยู่มีอุปกรณ์การท่องเที่ยว
อืมค่ะ
อันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งก็มียอดขายสูงสุดตอนนี้ ส่วนไฮไลท์ที่อยากจะพูดถึงก็คือกระแสเรื่องรถไฟฟ้าเนาะ
ค่ะ
เราก็มีตัว PHEV นะครับที่เป็นรถ
ค่ะ
Plug-in Hybrid แต่เราไม่ใช่นำเอาแค่มารถมาจอด เรากำลังเชื่อมต่อระหว่าง Solar Roof
ค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับกับรถเข้าด้วยกันโดยผ่านตัวหนึ่งเราเรียกว่า
อ๋อ
Bi-directional Charger นะครับตัวนี้แพงมากนะครับ
อ่า
เราคิดโปรโมชั่นขึ้นมาว่าเอาละถ้าเกิดคุณจองรถในงานนะ
ค่ะ
ตัวนี้ที่บอกแพงมากเนี่ย290,000 เรามอบให้ฟรี
อืม อ่า
เรามอบให้ฟรี แล้วก็
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะติด Solar Roof ด้วยนะครับ พันธมิตรของเราให้ส่วนลดอีก 70,000 นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่อยากให้เข้ามาดูและทดลองขับนะครับในงานนี้
ครบครันนะคะก็เชิญได้ที่บูธของ Mitsubishi Motors วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาที่บูธของ Mercedes-Benz นะคะพระเอกเนี่ยก็คือคันนี้ EQS หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นพระเอกยังไงแต่นี่คือ EQS ที่ผลิตในประเทศไทย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วเหมือนต่างยังไงจากนำเข้าคะ
อันดับแรกเลยก็คือรุ่นที่ประกอบในประเทศเนี่ย เราจะแก้ข้อครหาว่าเบนซ์ไทยแลนด์ชอบตัด option อะไรหรือเปล่าพอประกอบในประเทศไทยก็คือสิ่งที่แตกต่างแน่ ๆ เลยก็คือมอเตอร์ เรามีมอเตอร์ให้ 2 ตัวเลย แปลว่ารถ EQS 500 คันนี้เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ คือมีทั้งมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลัง
อ๋อ
คราวที่แล้วเนี่ยพอเป็น 450 เนี่ยเป็นรถขับหลัง
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมีมอเตอร์คู่เลย แปลว่า
อืม
performance มันดีขึ้น
อืม
ทีนี้ performance ดีขึ้นดีขึ้นขนาดไหนก็คือจาก 0 ถึง 106 วิกว่าเนี่ยลงมาเหลือ 4.8 ก็คือเร็วปู๊ดปาระดับ
อ๋อค่ะ
performance car
ค่ะ
แต่คุณสุภาพสตรีอาจจะไม่ได้ฉันไม่จะไปเร่งที่ไหนอะไรเงี้ย เอาเป็นว่าจาก distance ไอ้ range electric range ที่มันเคยมีอยู่
ค่ะ
770 เนี่ย เจ้าตัวนี้ก็ยังทำได้ที่ 700 กิโลเมตร
อ๋อ
ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานคือ ถ้าคุณใช้ในกรุงเทพก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมานั่งเสียบชาร์จกันทุกวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเฉลี่ยเราวิ่งก็ประมาณเต็มที่ก็100กิโลอ่ะต่อวัน
นี่คือรถไฟฟ้า 100%
100%
100%เลยเนาะก็คือปลั๊กเสียบเอาที่บ้านแบบนั้นนะคะอ่ะทีนี้ราคาบ้างค่ะ
ครับ ครับ ราคาตอนนี้ลงมาอยู่ที่7ล้าน9 7ล้าน9ทีนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าหลายคนเนี่ย มองว่า EQS เนี่ย มันคือ S Class
ค่ะ
คือถามว่าทำไมเขามองอย่างนั้นก็ดันตั้งชื่อว่า
อืม
EQS ไง เพียงแต่ว่าหลักการก็คืออันนี้คือรถไฟฟ้าของ Mercedes-Benz ที่คันใหญ่สุด เพราะนั้นก็เลยเรียกว่า EQS แต่เจตนาเนี่ยก็คือเขาต้องการ
อ๋อ
ให้คุณเป็นคนขับเอง
อ่า
เพราะฉะนั้น EQS เนี่ยเป็นรถที่เราจริงๆแล้วไอตัว Hyper Screen หรือจอทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเหมาะมันเซิร์ฟคนขับแล้วก็คนนั่งหน้า
ค่ะ
แต่พอเราเอามาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยเราเชื่อว่าแน่นอนมีนักธุรกิจมีคุณลูกค้าที่ อยากได้ EQS แหละ แล้วเขาก็อยากขับเองแหละ แต่ว่าในวันธรรมดาในการจราจรแบบนี้เนี่ยเขาก็
ค่ะ
อาจจะต้องมีคนขับนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้มาเพิ่มเติมอีกก็คือ
ค่ะ
มี Rear Seat Entertainment ให้ในกรณีที่คุณเลือกที่จะเป็นผู้โดยสาร
อ๋อ โอ้ก็คือจะขับเองก็ได้หรือว่าจะนั่งเป็นผู้โดยสารก็ได้สบายเหมือนกันหมดนะคะอ้าวทีนี้คนที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ของ
ครับ
Mercedes-Benz มาที่งานนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
นั่นแหละเราก็จะบอกโปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นของเราแปลกประหลาดที่สุดก็คือ เราไม่มีโปรโมชั่นเราแอบบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่า ปีหน้าจะขึ้นราคาครับ
อ่า
มานะ
กรุณารีบซื้อนั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกใช่ไหม
กรุณารีบซื้อนั่นกำลังที่จะส่งจริงๆแล้วเนี่ยคือ ถามว่ามีข้อเสนอไหมเรามีข้อเสนอในทุกรูปแบบอยู่แล้วเพราะตอนนี้เราทำใกล้ชิดกับ
ค่ะ
Mercedes-Benz Mobility ก็คือ Leasing
อืม
นะครับซึ่งมีข้อเสนอที่เรียกว่า คุณจะเอาแบบไหนแล้วคุณจะเช่าใช้คุณจะเช่าซื้อคุณจะมีบอลลูนไม่มีบอลลูนคุณอยากจะได้อะไรเนี่ยทาง Mercedes-Benz Mobility เนี่ยเขามีให้ครบหมด
อืมเพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นแวะเข้ามาได้ทั้งที่งาน
มาได้
Motor Expo และที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ
ค่ะขอบคุณมากค่ะมาที่บูธของ
ขอบคุณครับ
BMW บ้างนะคะได้ยินว่าจะถอย i7 ใช่ไหมจ๊ะบอม
ก็ ยังอันนั้นรุ่นใหม่ก็ควรจะมาดูรถยนต์ไฟฟ้า แต่ว่ามาพื้นที่ของ BMW เนี่ยจะมี BMW มีมินิแล้วก็ตัวมอเตอร์ราด
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ราดก็คือมอเตอร์ไซค์แฟนๆมอเตอร์ไซค์ก็เดินเข้าไปมุมข้างหลังหน่อยนะครับ จะมีทั้งตัวที่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบ adventure หน่อยนะครับตระกูล GS แล้วก็มีแบบว่าเท่ๆตระกูล cruiser อย่าง BMW R18 ที่เราเคยมารีวิวกัน อันนี้ก็มีสีใหม่มาในงานนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปชมแล้วก็ไปฟังผู้บริหารบอกดีกว่าว่าในแต่ละรุ่นมีอะไรน่าสนใจบ้าง
สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 ในปีนี้นะครับ BMW ได้นำทัพยนตรกรรมมากมาย ภายใต้คอนเซปต์ของ The Power of Choice มาสร้างความประทับใจให้กับทุกท่านครับ เริ่มต้นในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เรามาพร้อมกับรุ่นเรือธงของเรานั่นคือ BMW i7 รุ่นนี้ก็เป็นซีดานหรูที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ขับขี่ได้ระยะทางไกลสูงสุดถึง 625 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งนะครับ มาพร้อมกับชุดไฟหน้าของ Crystal Swarovski ที่เป็น Iconic Glow หน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็เป็น BMW Theater Screen นะครับที่กว้างถึง 31.3 นิ้ว แล้วก็มีเทคโนโลยีการขับขี่ที่ล้ำสมัยอีกมากมายเลยครับ ทั้งนี้นะครับเราได้เปิดรับจองอีกหนึ่งรุ่นในกลุ่มของ BMW 7 Series นะครับก็คือ BMW 750e xDrive M Sport ใหม่ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็น Plug-in Hybrid ประกอบในประเทศไทยนะครับพกพาดีไซน์ที่ล้ำสมัย และก็เทคโนโลยีในการขับขี่มาครบครันเช่นเดียวกันครับและที่สำคัญนะครับเรามาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษมากมายที่พลาดไม่ได้ในงานนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีอัปเกรด BSI นานถึง 10 ปีสำหรับ BMW X1 ฟรีประกันภัยชั้น 1 อัตราดอกเบี้ยต่ำ และข้อเสนอพิเศษอื่นๆ มากมายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านแวะมาที่บูธของ BMW Group ประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ Motor Expo 2022 ในครั้งนี้ BMW Motorrad มาพร้อมกับความตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ กับการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพลังงาน 100%เป็นครั้งแรกในประเทศไทย BMW CE04 คันนี้ครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ใช้เดียวกันกับ BMW รถยนต์ iX วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 130 กิโลเมตร ส่งพลัง 42 แรงม้า พร้อมทำความเร็ว 0 ถึง 50 กิโลเมตร ที่เวลาเพียงแค่ 2.6 วินาทีเพียงเท่านั้นครับ และรถคันนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยอีกมากมาย เพื่อให้ผู้ขับขี่เดินทางได้อย่างปลอดภัยไร้มลพิษ 100%สุดท้ายนี้ขอเชิญคุณลูกค้าและแฟนๆ BMW มารับชมและรับข้อเสนอที่บูธ BMW A16 ได้จนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธมินิในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 นะคะ ที่พิเศษไม่แพ้กันนะคะ Mini Cooper SE รถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ถูกออกแบบพิเศษโดยแบรนด์ชื่อดังของเมืองไทย แบรนด์นี้เนี่ยค่ะค่อนข้างเป็นที่รู้กันนะคะ ว่าเขาจะเลือกใช้แต่วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะคะ คือแบรนด์ PDM วันนี้ก็ตัว Mini Cooper ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เราก็ได้เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยการเติมหลังคาพาโนรามาเข้าไปนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ช่วยในการขับขี่ให้สนุกสนานเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม พิเศษเฉพาะในงานนี้เราเพิ่มออปชันนะคะ แต่ราคาเรายังไม่เพิ่มนะคะ ก็เราเฉพาะรถที่เราสามารถจองแล้วก็ส่งมอบได้ภายในปีนี้เท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะแฟนๆมินิทุกคนก็ลูกค้าทั่วไปเข้ามาสัมผัสสิ่งแปลกใหม่ที่เราเตรียมไว้ให้ในบูธมินิในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 นะคะ ยังไงขอเชิญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
มาที่บูธของ Audi กันนะคะ เห็นตุ๊กตุ๊กคันนี้น่ารักมากเลยอันนี้คือเอามาโชว์หรือเอามาขายคะเนี่ย
ครับผม โชว์ครับ โชว์เท่านั้นเป็นการโชว์คอนเซปต์นะครับว่า
ค่ะ
หลังจากที่รถไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ไปจนถึงอายุขัยเขาแล้วเนี่ย
อืม
เราจะเอาแบตเตอรี่มาทำอะไรต่อได้ เราก็เลยถอดโมดูลบางโมดูลของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยครับ
ค่ะ
มาใส่ในตุ๊กตุ๊ก คันนี้ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า e-rickshaw
อ๋อ
rickshaw จริงๆมันเป็นตุ๊กตุ๊กของอินเดียนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ารูปทรงของอินเดียมันไม่น่ารัก
ค่ะ
เขาก็เลยมาซื้อรถตุ๊กตุ๊กเมืองไทยไป3คัน แล้วก็ส่งไปที่เยอรมัน
อ๋อ
ลองทำเป็นคอนเซปต์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการโชว์ว่ายังไม่ต้องรีไซเคิลมันก็ได้ เอามา reuse ก่อน
อ๋อ
เพราะจริงๆแล้วการรีไซเคิลเนี่ยก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนำมา reuse อีกสัก 5 ปี 7 ปี ค่อยไปรีไซเคิลทีหลังก็ได้
ค่ะแต่พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย Audi เน้นมาทางนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับแน่นอนครับ เพราะว่า Audi เราประกาศไว้แล้วนะครับว่าถึงตอนนี้เรามีรถไฟฟ้าประมาณ 4-5 รุ่นนะครับ แต่ในอนาคต ภายในปี 2025 เราจะผลิตรถไฟฟ้าขึ้นอีกประมาณสัก 20 รุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีรถไฟฟ้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นที่มาว่าพอมีรถไฟฟ้าเยอะขึ้น หลังจากรถไฟฟ้าหมดอายุการใช้งานแล้วแบตเตอรี่
ค่ะ
จะเอาไปทำอะไร
อืมเมื่อสักครู่ดิฉันเดินดูนะคะรอบบูธเนี่ยมีสารพัดให้เลือกเลยเดี๋ยวนี้นะ
ครับ ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดแล้วก็มีหลายแบบไฮบริดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมเราก็มีรถ Combustion Engine ซึ่งก็จะเป็นอาทิเช่นรถตระกูลตัวแรงของเราพวก RS
อื
นะครับ เรามีพวก Q3 TT ที่ยังเป็น
ม
Combustion Engine อยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราถือว่าเป็น Combustion Engine ที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ
อืม
เรามีรถที่เป็น Mild Hybrid
อืม
Mild Hybrid เนี่ยเริ่มจากตัวสุดฮิตของเราครับ ก็คือ A5
ค่ะ อา
แล้วก็มี A6 มี A7 แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ A8 ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปก็เป็น Mild Hybrid เช่นเดียวกัน นะครับ
อืม
แล้วเราปีนี้เราก็เปิดตัวรถที่เป็น Plug-in Hybrid
อืม
เพิ่มขึ้นอีก 4 รุ่นด้วยกัน ก็จะมี Q5 SUV Q5 Sportback Q7 Q8 เป็น
ค่ะ
Plug-in Hybrid เพราะฉะนั้นมา Audi บูธเดียวเนี่ยเห็นรถทุกรูปแบบ ที่เรานำเสนอให้กับ ลูกค้าของ Audi เลยครับ
เห็นแล้วอยากได้ไม่ทราบว่ามีโปรโมชันไหมคะ
ครับผม แน่นอนครับมางานมหกรรมยานยนต์ทั้งทีนะครับ โปรโมชั่นไม่แรงไม่ใช่ Audi นะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นฮิตๆของผมครับ ไม่ว่าจะเป็น A5 40
ค่ะ
A6 40 Q3 ทุกๆ รุ่น แล้วก็
ค่ะ
TT Coupe เนี่ยจัดไปเลยครับ ดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 5 ปี
อ
นะคืรับซึ่งไม่ต้องมากังวลเรื่องลดต้นลดดอกในอนาคตแล้ว
ม
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราให้ 0% ไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นซื้อกันได้สบายใจเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเผยครับ
ดูมาเยอะแยะแบบนี้น่าสนใจหมดเลย บอกตรงๆว่าเลือกไม่ถูกเลยค่ะ สัปดาห์หน้ามีอีก
มีอีกสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์หลักๆ เรียกว่าสัปดาห์นี้เป็นแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันต่อค่ะ